ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปวันนี้จัดไปเลยทั้งหมดสี่คู่นะครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มเทพบอลมาจัดแนวทางคัดในนี้ทั้งหมดสี่คู่สำหรับค่ำคืนนี้นั่นเองใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมานะครับผมและใครที่ไม่อยากพลาดแนวทางดีๆนะผมทางเข้าดูหน้าช่องครับไปเข้ากลุ่มครอบครัวเดียวกับพี่เข้มได้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับจะมีกูรูชั้นนำมากมายครับที่อยู่ในกลุ่มครอบครัวของเราก็ฝากด้วยแล้วกันใครที่สนใจก็ไปดูหน้าช่องครับกดเข้ามาได้เลยนะครับมาเข้ากลุ่มครอบครัวเดียวกันเนาะแล้ววันนี้พี่เข้มมาจัดให้ครับก็จะเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปครับไปเริ่มที่คู่แรกครับสำหรับคู่นอร์เวย์ครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางเอสโตเนียครับแน่นอนว่าคู่นี้ครับเจอกันมานัดล่าสุดครับเป็นทางนอร์เวย์ครับบุกไปแค่เฉือนชนะได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ครับแต่แน่นอนว่าทีมทางนอร์เวย์เนี่ยต้องบอกว่ามาตรฐานดีมากๆครับตั้งแต่แข่งขันมาเนี่ยเขามีการเสมอนอร์เวย์ในบล็อกกระชับมิตรเพียงแค่นัดเดียวนะผมแต่ใน group stage นี้นะผมเขายังไม่แพ้ใครแม้แต่เกมเดียวครับโดยนัดล่าสุดครับเล่นในบ้านเนี่ยชนะอิสราเอลไปได้ถึงห้าประตูศูนย์ครับโดยรวมแล้วก็ต้องบอกว่านอร์เวย์มีฟอร์มที่ดูโดดเด่นมากๆครับแต่กับการทางเอสโตเนียครับแข่งขันมานะผมชนะเพียงแค่เกมเดียวก็คือการที่บุกไปชนะมอลโดวานั่นเองแน่นอนว่าในเรื่องของฟอร์มแล้วทางนอร์เวย์ดูเหนือกว่าอย่างชัดเจนครับในกลุ่มนี้ครับนอร์เวย์เนี่ยตอนนี้แข่งขันไปแล้วหกเกมก็จริงครับแต่เก็บได้ทั้งหมดสิบแปดคะแนนเต็มและลูกได้เสียครับตอนนี้ก็มีลูกได้เสียบวกอยู่ยี่สิบหกลูกครับโดยยิงไปทั้งหมดยี่สิบเก้าประตูเสียเพียงแค่สามประตูครับมาตรฐานของทางนอร์เวย์ดูเหนือกว่ามากๆเลยนะผมแน่นอนว่านอร์เวย์ชนะนัดนี้ครับก็แทบจะพูดได้เลยว่าการันตีเข้ารอบแบบที่หนึ่งครับและกระแสเปิดมาตรงนี้นอร์เวย์บังคับชนะถึงห้าประตูครับเพื่อได้ยิ้มหวานครับกระแสก็ต้องยอมรับว่าแอบเปิดมาแรงแต่เราต้องบอกว่ามีปีศาจอย่างจอมันบูอยู่นะผมที่เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ในช่วงนี้กำลังฟอร์มระเบิดเลยยิงแทบทุกนัดครับและกระแสเปิดมาตรงนี้ผมมั่นใจว่าฮาแลนด์เองก็น่าจะระเบิดฟอร์มอีกหนึ่งนัดครับถึงในเรื่องตัวความพร้อมแดนกลางอาจจะมาไม่ครบครับแต่ผมพูดได้เลยว่าฮาแลนด์วันนี้เอาแน่นอนครับจิ้มไปที่ทางนอร์เวย์ได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สองครับก็เป็นทีมชาติฝรั่งเศสครับที่ต้องพบกับทางยูเครนนั่นเองนะครับผมแน่นอนว่าฝรั่งเศสครับนัดล่าสุดเนี่ยก็บุกไปชนะยูเครนได้ครับด้วยสกอร์สองประตูศูนย์ครับและวันนี้เล่นในบ้านตัวเองครับแน่นอนว่าฝรั่งเศสเนี่ยแข่งขันไปแล้วทั้งหมดสี่เกมครับชนะไปสามเกมครับเสมอไปหนึ่งเกมนะผมเสมอทีมอย่างไอร์แลนด์ครับแต่ชนะทีมอาเซอร์ไบจานนะผมชนะทีมอย่างทางไอร์แลนด์มาได้แล้วก็ชนะยูเครนมาได้นะผมดูแล้วก็ต้องบอกว่าฝรั่งเศสดูมีมาตรฐานที่ดีกว่าอยู่แล้วนะครับแต่แตกต่างกันนะผมกับทางยูเครนครับแข่งขันไปสี่เกมชนะไปสองครับเสมอไปหนึ่งแพ้ไปหนึ่งครับแพ้กับทีมอย่างฝรั่งเศสไปแค่เกมเดียวนะผมเสมอกับอาเซอร์ไบจานครับชนะไอร์แลนด์ได้ครับชนะอาเซอร์ไบจานได้โดยรวมแล้วก็ต้องบอกว่ายูเครนเองมาตรฐานเองก็ไม่ได้แย่ถึงขนาดนั้นครับและในเรื่องของลำดับปัจจุบันนี้ครับผมที่หนึ่งกับที่สองครับฝรั่งเศสชนะนี้ครับจะทิ้งห่างยูเครนเป็นหกคะแนนครับแต่ถ้าทางยูเครนชนะเนี่ยก็ต้องบอกว่าแต้มจะเท่าทางฝรั่งเศสเลยแต่ลูกได้เสียทางฝรั่งเศสมันดูดีกว่าอยู่แล้วครับแน่นอนว่าในเรื่องของขุมกำลังตัวนักเตะในทางฝรั่งเศสดูเหนือกว่าอยู่แล้วครับแต่ยูเครนเองนะผมเวลาเจอทีมใหญ่เขามักจะเล่นได้ดีครับจะ feel แบบตั้งเกมรับรอสวนได้นะผมในเรื่องของเกมริมเส้นเนี่ยก็มีความน่ากลัวครับแต่ในเรื่องของความครบเครื่องความพร้อมที่มันดูดีกว่าเนี่ยทางฝรั่งเศสมันแอบดูดีกว่าทุกๆอย่างเลยนะผมและกระแสเปิดมาตรงนี้ขอเพียงแค่จบจบประตูทุกอย่างดูสดใสครับเล่นในบ้านตัวเองด้วยยังไงวันนี้ก็มั่นใจว่าทางฝรั่งเศสจะทำได้แน่นอนครับที่มีทางฝรั่งเศสได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สามครับก็เป็นทางอังกฤษครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนกับทางเซอร์เบียครับแน่นอนว่าอังกฤษครับเป็นทีมขวัญใจมหาชนครับหลายๆคนก็เลือกเชียร์อยู่แล้วเพราะว่าค่าความนิยมของลีกเองนะผมหรือในเรื่องของตัวนักเตะเองนะผมก็ มีในเรื่องของตัวเตะชั้นนำระดับโลกนั้นอยู่แล้วนะผมและนัดแรกครับทางอังกฤษครับบุกไปชนะถึงห้าประตูศูนย์ครับแน่นอนครับว่าในเรื่องของการที่เจอกันมานะผมอังกฤษเนี่ยนัดแรกครับก็บุกไปชนะด้วยสกอร์ถึงห้าประตูศูนย์ครับแล้วมาดูฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางอังกฤษครับก็ต้องบอกว่าเก็บได้คะแนนเต็มเลยนะผมแข่งขันหกเกมก็เก็บได้สิบแปดคะแนนเต็มนะผมก็นัดล่าสุดชนะทีมอย่างรัสเวียไปได้ด้วยสกอร์ ห้าศูนย์ ครับมามองฟอร์มของทีมเยือนบ้างเซอร์เบียเนี่ยก็ต้องบอกว่านัดล่าสุดเนี่ยชนะทีมอย่างอันดอร่ามาได้นะผมแต่แข่งขันตอนนั้นก็แพ้เซอร์เบียนะผมแพ้อังกฤษมานะผมดูรวมแล้วก็ต้องบอกว่ามีมาตรฐานที่ใช้ว่ากลางๆไปทางแย่มากกว่าครับแต่ทางอังกฤษเนี่ยก็ต้องบอกว่าในเรื่องของลำดับณปัจจุบันนี้นะผมในการที่เขาต้องบอกว่าเป็นการที่ผ่านเข้ารอบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะผมแข่งขันมานะผมหกเกมเนี่ยจบได้สิบแปดประตูไม่เสียแม้แต่ประตูเดียวนะผมเก็บ clean sheet ได้ทุกนัดครับเพราะว่าในกลุ่มเขาก็ไม่ได้เจอทีมที่มันแข็งแกร่งอะไรมากละในการที่เขาผ่านเข้ารอบแบบเป็นที่หนึ่งแล้วนะผมกระแสก็อาจจะเปิดเบาๆนะผมในการ rotation นักเตะเนี่ยก็อาจจะไม่ใส่สุดใส่เต็มขนาดนั้นและทีมอย่างเซอร์เบียครับเขาต้องการแต้มมากๆเซอร์เบียเองก็ต้องใส่สุดใส่เต็มนะผมแต่กลับกันกับทางอังกฤษเนี่ยต้อง rotation นักเตะครับเพื่ออาจจะดันตัวนักเตะตัวสำรองขึ้นมาเล่นแทนนะผมอาจจะได้โชว์ฟอร์มผมแต่กระแสเปิดมาก็ต้องยอมรับว่าแอบเบามากๆครับแต่ผมก็มั่นใจว่าทีมอย่างอังกฤษเองก็น่าจะส่ง rotation นักเตะมากเกินไปนะผมอาจจะทำให้ฟอร์มไม่ได้ดีถึงขนาดได้ชนะถึงสองประตูครับถ้าให้เลือกเชียร์จริงผมก็ยังมองว่าเซอร์เบียมีโอกาสที่จะได้ลุ้นบุกไปยันเสมอได้นะผมตอนนี้ขอมองไปทางเซอร์เบียดีกว่านะครับส่วนคู่สุดท้ายครับที่พี่เคนจัดให้ครับเป็นทางไอร์แลนด์ครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการเยือนทางโปรตุเกสครับนัดแรกเนี่ยโปรตุเกสเฉือนชนะไปได้ด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ ครับแต่ทีมอย่างทางไอร์แลนด์ครับก็ต้องบอกว่ามีเกมในบ้านที่แข็งแกร่งครับในการแข่งขันในบ้านมันเนี่ยเขายังไม่แพ้ใครเลยในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนี้นะครับผมแต่นัดแรกเนี่ยเขาก็ทำได้เพียงแค่เสมอเนาะเสมอทีมอย่างทางฮังการีครับแล้วก็บุกไปแพ้อาร์เมเนียนะผมบุกไปแพ้โปรตุเกสครับแล้วก็ชนะทีมอย่างอาร์เมเนียมาได้นะครับผมก็ถ้าไม่ได้เจอทีมแข็งอะไรมากนะผมเขาก็มักจะทำได้ดีแต่กลับกันที่ต้องเจอทางโปรตุเกสครับที่ต้องบอกว่าฟอร์มโดยรวมแล้วก็ถือว่าอาจจะมีสะดุดบ้างอย่างนัดล่าสุดครับที่เปิดบ้านเสมอฮังการีครับแต่ก่อนหน้านั้นก็ชนะฮังการีมาได้ชนะอาร์เมเนียมาได้ ห้าศูนย์ ครับดูรวมแล้วครับโปรตุเกสก็มีมาตรฐานที่ดีกว่าอยู่แล้วนะผมและโปรตุเกสเนี่ยขอเพียงแค่ชนะครับก็แทบจะการันตีเข้ารอบเป็นที่หนึ่งแล้วนะผมในเรื่องของทุกๆอย่างเนี่ยทางโปรตุเกสดูเหนือกว่าหมดเลยนะผมแต่แค่ว่าติดในเรื่องของกระแสครับที่ทางโปรตุเกสครับบังคับชนะสองประตูครับแน่นอนว่าโปรตุเกสนะผมในเรื่องของกลุ่มกำลังในเรื่องของตัวนักเตะทางโปรตุเกสดูเหนือกว่าอยู่แล้วครับแน่นอนครับว่าพี่โดเองนะผมก็จ้องที่ทำลายสถิติของตัวเองอยู่แล้วนะผมในเรื่องของทุกๆอย่างแล้วผมก็มั่นใจว่าทีมอย่างโปรตุเกสครับถึงจะกระแสอาจจะไหลลงนิดๆนะผมแต่ผมก็ยังมั่นใจว่าโปรตุเกสเองก็น่าจะบุกไปชนะได้แบบขาดลอยครับตอนนี้ขอมองไปทางโปรตุเกสหนึ่งคู่ได้เลยนะครับเอาวันนี้ก็จัดไปทั้งหมดสี่คู่นะผมตัวแรกครับก็มองไปทางนอร์เวย์ครับตัวที่สองครับเลือกเชียร์ไปที่ทางฝรั่งเศสครับตัวที่สามครับให้มองไปที่ทางเซอร์เบียครับและตัวที่สี่ครับให้มองไปที่ทางโปรตุเกสนั่นเองใครที่ชื่นชอบผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยกันแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ